ณัฐชา โดนด้วยชู3นิ้ว ปปช.โร่ส่งหนังสือให้มารับทราบข้อกล่าวหาตรงวันประชุมสภาวาระงบประมาณ เจ้าตัวโวยปปช.ไม่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองหรือ สภาเปิดสมัยวิสามัญลั่นรู้ก็รู้ว่าเราเป็นสสถามมีจุดประสงค์อะไร เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสกทม รองเลขาธิการพรรคก้าวไกลได้มอบหมายทนายความส่วนตัวเดินทางไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เพื่อขอเลื่อนนัดวันรับทราบข้อกล่าวหาจากกรณีแสดงสัญลักษณ์ชู3นิ้วเมื่อการร่วมสังเกตการชุมนุมวันที่ 19 กันยายน 2563 ขอให้เลื่อนออกไปก่อนเนื่องจากติดประชุมสภาสมัยวิสามัญ ซึ่งเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมาคณะกรรมการปปช.ได้ส่งหนังสือถึงนายณัฐชาพร้อมระบุข้อความว่าให้มารับทราบข้อกล่าวหาฐานกระทำการอันเป็นการจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ และฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงให้มาในวันที่ 20 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาแต่ในวันดังกล่าวเป็นวันประชุมสมัยวิสามัญสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ซึ่งได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาคม 2567 แล้วนั้น ด้านนายณัฐชาระบุว่าก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นสสและจะมีประชุมสภาสมัยวิสามัญเรื่องพรบงบประมาณแผ่นดินของปี 68 ซึ่งเป็นกฎหมายที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการขับเคลื่อนประเทศ นายกรัฐมนตรีประกาศลงราชกิจจาตั้งแต่เมื่อปลายเดือนที่แล้วไม่ทราบว่าปปช.ติดตามข่าวสารบ้านเมืองบ้างหรือไม่หรือจงใจเรียกไปให้ตรงวันกับวันประชุมสภาเป๊ะเพื่อวัตถุประสงค์อะไรกันแน่ นายณัฐชายังได้แจ้งต่ออีกว่าหลังจากทางทนายความส่วนตัวเข้ายื่นหนังสือขอเลื่อนออกไปทางเจ้าหน้าที่ได้แจ้งมาว่าไม่รู้ว่ามีสมัยประชุมวิสามัญต้องเอาเรื่องเข้าคณะกรรมการก่อนว่าจะให้เลื่อนหรือไม่ แต่ไม่รู้ว่าคณะกรรมการจะประชุมกันวันไหนวันนัดก็กระชั้นมากแล้วแล้วยังบอกว่าอาจจะเปลี่ยนไปใช้วิธีการส่งจดหมายมาแจ้งข้อกล่าวหาอีกครั้งแล้วให้ถือว่าผมรับทราบเลย ทั้งนี้นายณัฐชาได้มอบหมายให้ทีมกฎหมายของตนตรวจสอบและติดตามกรณีดังกล่าวอย่างใกล้ชิดต่อไป